สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังจบนัดที่ 36 กันครับ อันดับ 1 ยังคงเป็นอาร์เซน่อลนะครับ หลังจากที่พวกเขาเอาชนะบอร์นมัธไป 3 ประตูต่อ 0 มี 83 คะแนนนะครับ อันดับ 2 ครับเป็นแมนซิตี้ครับ หลังจากที่พวกเขาเอาชนะวูฟไป 5 ประตูต่อ 1 ครับ พวกเขาก็จี้ตูดอาร์เซนอลมาที่ 82 คะแนนครับ แถมแข่งน้อยกว่า 1 นัดครับ ส่วนอันดับ 3 ครับเป็นลิเวอร์พูลครับ พวกเขาสามารถเอาชนะสเปอร์ไปได้ 4 ประตูต่อ 2 ครับ ขยับขึ้นมามี 78 คะแนนนะครับ ส่วนอันดับ 4 ครับเป็นแอสตันวิลล่าครับ นัดล่าสุดพวกเขาแพ้กับไบรตันไป 1 ประตูต่อ 0 นะครับ พวกเขาก็มีแค่ 67 คะแนนครับ อันดับ 5 ครับเป็นสเปอร์นะครับ 60 คะแนน อันดับที่ 6 ครับนิวคาสเซิลครับ พวกเขาสามารถเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไป 4 ประตูต่อ 1 นะครับ มี 56 คะแนนครับ อันดับ 7 เป็นเชลซีครับ ฟอร์มแรงครับถล่มเวสต์แฮมไป 5 ประตูต่อ 0 เลยครับ พวกเขามี 54 คะแนนครับ ส่วนอันดับ 8 เป็นแมนยูครับ หลังจากที่เมื่อคืนพวกเขาแพ้เละให้กับคริสตัลพาเลซไป 4 ประตูต่อ 0 ครับ คะแนนก็เข้ากับเชลซีเลยนะครับ เพื่อนรัก อันดับ 9 เป็นเวสต์แฮมครับ 49 คะแนนครับ อันดับ 10 เป็นบอร์นมัธครับ 48 คะแนน อันดับที่ 11 เป็นไบรตันครับ 47 คะแนน อันดับที่ 12 วูฟครับ 46 คะแนน อันดับที่ 13 ครับเป็นฟูแล่ม 44 คะแนน อันดับที่ 14 คริสตัลพาเลซ 43 คะแนนครับ อันดับที่ 15 ครับเอเวอร์ตันมี 37 คะแนนครับ อันดับที่ 16 เบรนท์ฟอร์ดมี 36 คะแนนครับ อันดับที่ 17 เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ 29 คะแนน อันดับที่ 18 เป็นลูตันทาวน์ครับ 26 คะแนน อันดับที่ 19 เป็นเบิร์นลี่ย์ 24 คะแนน อันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ของเรานะครับมี 16 คะแนนครับ และนี่ก็คือตารางคะแนนทั้งหมดของสัปดาห์ที่ 36 ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นสัปดาห์ที่ 37 ครับ ว่าแมนซิตี้จะแซงขึ้นมาอาร์เซนอลต้องเจอกับแมนยูพวกเขาจะทิ้งจ่าฝูงไปหรือเปล่า หรือยึดจ่าฝูงต่อไปเดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ